ผืนป่าอนุรักษ์โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติที่เป็นแหล่งนันทนาการ แหล่งศึกษาธรรมชาติ และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ซึ่งนอกจากจะต้องปฏิบัติตามหลัก สี่ ม คือไม่ขับรถเร็ว ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า และไม่ทิ้งขยะ การไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในอุทยานแห่งชาติ ก็เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตาม เพราะอาจก่อให้เกิดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ อย่างการส่งเสียงดังสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น ในขณะที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต้องการความสงบ ซึ่งประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ห้ามมิให้นำเข้าไปหรือจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทในอุทยานแห่งชาติ ผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การดื่มในพื้นที่อุทยานแห่งชาติยังนำมาซึ่งปัญหาขยะโดยเฉพาะเศษแก้ว หรือโลหะที่อาจสร้างอันตรายต่อคนและสัตว์ป่า สำหรับการไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในเขตอุทยานแห่งชาติมีข้อดีหลายประการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลดการขับรถเร็ว นักท่องเที่ยวสามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งทำให้ภาระงานของเจ้าหน้าที่ลดลง และทำให้ปริมาณขยะลดลงอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมมือกันไม่ดื่มและไม่นำแอลกอฮอล์เข้ามาในอุทยานแห่งชาติกันนะครับ